เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาว Suphphattra Tatsaniyom นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ หนึ่ง ห้อง เอ เลขที่ เจ็ดสิบสาม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดสามศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ค่ะ วันนี้จะมารายงาน case study ที่ สี่ มะเร็งลำไส้ตรง รายงานผู้ป่วย ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี น้ำหนัก สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร เข้ารับการรักษาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาที ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีการแพ้ยาค่ะ อาการสำคัญ ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ตรง วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพบแพทย์ตามนัดที่โรงพยาบาล เพื่อติดตามอาการและรับยาเคมีบำบัด และอยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดรอบที่ สี่ จากทั้งหมด หก รอบค่ะ อาการเจ็บป่วยในปัจจุบัน ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ตรงระยะ ที สาม เอ็น หนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ มะเร็งลุกลามทะลุชั้นกล้ามเนื้อลำไส้ไปถึงชั้นไขมันรอบๆ มีต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง หนึ่งถึงสาม ต่อมที่มีเซลล์มะเร็ง ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่ามะเร็งแพร่กระจายไกลหรือไม่ค่ะ อาจมีการแพร่กระจายไปที่รังไข่หรือปอด แต่ยังไม่ยืนยัน ปัจจุบันผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ นอนหลับได้ดี ไม่ปวดท้อง ไม่ไอ ไม่มีไข้ ไม่มีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียน และขับถ่ายได้ตามปกติค่ะ สำหรับอาการเจ็บป่วยในอดีต เอช ไอ ผู้ป่วยไม่มีโรคประจำตัว และไม่มีประวัติแพ้ยา เคยผ่าตัดมดลูกตอนอายุประมาณ สี่สิบ ปี ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงเช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หรือรับประทานปลาดิบ ไม่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งค่ะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ซี บี ซี ร่วมกับ อี เค จี Monitor เพื่อติดตามผลข้างเคียงจากยาเคมีบำบัด เพราะเคมีบำบัดอาจทำให้เม็ดเลือดลดต่ำลง ส่งผลให้ภูมิต่ำ และมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอก ซี เอ็กซ์ อาร์ ร่วมกับ อี เค จี Monitor เนื่องจากผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่มะเร็งอาจแพร่กระจายไปยังปอด จึงต้องติดตามการทำงานของปอดอย่างสม่ำเสมอ ตรวจการทำงานของไต ครีเอตินีน อี จี เอฟ อาร์ เพื่อติดตามการทำงานของไต เพราะยาเคมีบำบัดบางชนิดอาจส่งผลกระทบต่อไตค่ะ ผลการตรวจร่างกาย ความดันโลหิต หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ต่อเจ็ดสิบหก มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจ หกสิบสี่ ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ ยี่สิบ ครั้งต่อนาที อุณหภูมิร่างกาย สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ค่าออกซิเจนในเลือด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครีเอตินิน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิกรัมเดซิลิตร ค่าอัตราการกรองของไต อี จี เอฟ อาร์ สามสิบสองจุดสามหก มิลลิลิตรต่อนาที ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตารางเมตรค่ะ ผลการตรวจร่างกายเฉพาะระบบ อี ซี โอ จี ผลเป็นศูนย์ สภาพร่างกายแข็งแรงดี สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติค่ะ เอส พี ซี ไม่มีมวล ตรวจไม่พบก้อนผิดปกติในเชิงกราน Lung ปอด ปกติ ไม่มีเสียงผิดปกติค่ะ แอป Liver Not Pale Bile ตรวจไม่พบการโตของตับค่ะ เปรียบเทียบผลตรวจทางห้องปฏิบัติการกับค่าปกติค่ะ ผู้ป่วยมีความดันโลหิตค่อนข้างสูง ค่าผลเลือด ซี บี ซี ผู้ป่วยมีภาวะซีดเล็กน้อย โดยค่าฮีโมโกลบิน สิบจุดเก้ากรัมต่อเดซิลิตร ค่าปกติจะอยู่ในช่วง สิบเอ็ดจุดสอง ถึง สิบห้าจุดเจ็ด กรัมต่อเดซิลิตรค่ะ มีระดับ อีโอซิโนฟิลสูงกว่าปกติค่ะ ผลการตรวจได้ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่าปกติจะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเบโซฟิล หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ค่าปกติจะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่า อาร์ บี ซี สามจุดเจ็ดเจ็ด คูณ สิบกำลังหก ต่อลูกบาศก์ไมโครลิตร ซึ่งค่าต่ำกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ค่าปกติจะอยู่ในช่วง สามจุดเก้าสาม ถึง ห้าจุดสองสอง ค่ะ เอ็ม ซี เอช ซี สามสิบจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งค่าต่ำกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ค่าปกติจะอยู่ในช่วง สามสิบสองจุดสอง ถึง สามสิบห้าจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตรค่ะ อาร์ ดี ดับเบิลยู สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปกติค่ะ ค่าปกติจะอยู่ในช่วง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าการทำงานของไตและร่างกายนะคะ ซี อาร์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งค่าปกติจะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งค่าของผู้ป่วยค่อนข้างสูงค่ะ และค่า อี จี เอฟ อาร์ สามสิบสองจุดสามหก มิลลิลิตรต่อนาทีต่อ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตารางเมตรค่ะ ค่าปกติ หกสิบ มิลลิลิตรต่อนาทีต่อ หนึ่งจุดสามเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งค่า อี จี เอฟ อาร์ ของผู้ป่วยต่ำค่ะ การยืนยันการเกิดโรค การวินิจฉัยจากแพทย์ โดยอาศัยข้อมูลทางคลินิก หรือผลตรวจทางพยาธิสภาพ ผู้ป่วยได้รับการยืนยันว่าเป็นมะเร็งลำไส้ตรง CA Rectum ผ่านการตรวจชิ้นเนื้อ Biopsy และ Imaging Study มีการระบุระยะของโรคเป็น ที สาม เอ็น หนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ โดยสงสัยว่ามีการแพร่กระจายไปยังปอดหรือรังไข่ ได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัด และโรคอยู่ในระยะคงที่ ยังคงต้องติดตามผลการรักษาต่อโดยเฉพาะการแพร่กระจายของโรคค่ะ แนวทางการรักษา ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดนำก้อนมะเร็งลำไส้ตรงออก อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดเสริม Adjuvant Chemotherapy ป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ โดยใช้ยา ไฟว์ เอฟ ยู พลัส ลิวโควอริน รวมทั้งหมด หก รอบ ขณะนี้ได้รับไปแล้ว สี่ รอบ มีการนัดติดตามทุก สี่ สัปดาห์ นัดตรวจติดตามอีกครั้งในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตรวจเลือด ซี บี ซี และเอ็กซเรย์ปอด ซี เอ็กซ์ อาร์ เพื่อติดตามผลข้างเคียงและการแพร่กระจายของโรค อาการทั่วไปปกติ และสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากแผนกงานเคมีบำบัดโรงพยาบาลมะเร็งอุดร กรมการแพทย์ และขอบคุณอาจารย์ประจำรายวิชา หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันจะนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ